สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับแล้วก็ในบ้านเรานะครับ จากสภาวะ Depression แล้วก็ Great Depression นะครับนะทางเศรษฐกิจนะที่ได้คาดการณ์นะ ว่าจะมาในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ นะครับที่เป็นข้อมูลจริงแสดงให้เห็นนะครับถึงสภาวะเศรษฐกิจฝืดรายได้หายากมากขึ้นมากขึ้นขณะที่รายจ่ายนะครับเพิ่มสูงมากกว่าการเพิ่มขึ้นของรายได้เกิดสภาวะกบต้มนะครับในน้ำร้อนจะค่อยๆอุ่นนะครับไปสู่ร้อนแล้วก็ไปจนทั้งถึงเดือดนะครับ ใครปรับตัวไม่ทันนะครับอาจโดดหนีนะไม่พ้นจากหม้อต้มได้ เพราะว่ามันจะหนักหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะสภาวะ Depression แล้วก็ Great Depression ในทางเศรษฐกิจนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะยังหมายถึงสภาวะความทุกข์นะทางจิตใจของผู้คนที่อยู่ในสภาวะกบต้มแบบนี้ด้วยนะครับ อาจมีนะสภาวะจิตตกเครียดวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับนะจากสภาวะรายได้หายหด รายจ่ายเพิ่มขึ้นและอาจมีหนี้สินนะครับบวมเบ่งบานนะก่อนหน้านี้ จากรายได้ที่หดหายไปไม่พอรายจ่าย ที่เรียกว่าการติดกับดักหนี้สินนะครับ มันการรับมือกับสภาวะ Depression และ Great Depression ทางเศรษฐกิจเนี่ยต้องใช้นะครับ หลักสมดุลสามด้านนะครับในสมการคณิตศาสตร์คือรายได้รายจ่ายแล้วก็เงินเก็บเงินออมนะครับ ลองย้อนค้นหาคลิปเก่าดูนะครับนะ น่าจะเกิดประโยชน์กับทุกท่าน แต่ที่นะสำคัญนะของการสร้างสมดุลสามด้านอย่างถูกต้องเนี่ยก็คือการเข้าใจถึงเหตุ เกิดของมันและเหตุดับของมันนะครับที่จะพารอดพ้นไปได้ซึ่งจะสอดคล้องนะกับการเข้าใจนะ Depression แล้วก็ Great Depression นะของจิตใจด้วยนะซึ่งต้องใช้อริยสัจสี่นะในการต้าน Depression แล้วก็ Great Depression ประเภทนี้ นะภายในจิตใจตนเองและคนรอบตัวนะครับ นั่นคือผู้ที่จะรอดนะครับจาก Great Depression ในรอบนี้นะครับต้องศึกษาอริยสัจสี่ให้ดีให้เข้าใจถ่องแท้นะครับ ก็จะเกิดสติปัญญาในการแก้ไขนะ Depression แล้วก็ Great Depression ทางเศรษฐกิจ และก็ จะไม่ตึงเกินไปนะครับแล้วก็จะไม่หย่อนเกินไป นะโดยใช้หลักการนะครับ แปดสิบ ยี่สิบ นะที่ผมเคยพูดไปเอาไปแล้วนะ ในการต้านนะ Great Depression นะครับ ในครั้งนี้ด้วยนะ ที่จะไม่ทำให้ สภาวะของมันเนี่ยหนักไปกว่านี้นะจากความไม่รู้นะครับก็ขอทุกท่านนะครับอยู่รอดปลอดภัยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ